สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขัน Formula วันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นี้ ขอบคุณมากๆครับ และขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda ผู้ให้การสนับสนุนพวกเราในคลิปนี้ ขอบคุณครับ สำหรับอุปกรณ์ป้องกันอย่างชุดนักแข่ง ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญของนักแข่งทุกคน นอกจากตัวชุดจะทำให้บรรดานักแข่งทั้งหลายดูเท่และดูมีความเป็นมืออาชีพแล้ว หัวใจหลักของมันคือความปลอดภัยและการปกป้องร่างกายนักแข่งจากอันตรายที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในระหว่างการแข่งขัน และโดยจุดประสงค์หลักของมันนี่เองที่ทำให้ชุดแข่งเหล่านี้ต้องคัดสรรวัสดุที่จะนำมาใช้อย่างพิถีพิถัน ใส่ใจในมาตรฐาน จึงทำให้ชุดแข่งมีราคาที่สูงเป็นพิเศษโดยในคลิปนี้พวกเราจะนำชุดแข่งจากรายการแข่งขันระดับโลกสองรายการมาเปรียบเทียบความแตกต่างให้กับทุกคนได้ดูกัน โดยฝั่งสี่ล้อจะอ้างอิงข้อมูลจากชุดนักแข่ง Formula วัน ส่วนทางฝั่งสองล้อจะอ้างอิงจากชุดนักแข่ง MotoGP นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูความแตกต่าง เรามาดูจุดประสงค์วัสดุในการผลิตไปจนถึงมาตรฐานคร่าวๆของชุดแต่ละแบบกันก่อนครับ สำหรับชุดนักแข่ง Formula วัน มันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเกราะป้องกันร่างกายของนักแข่งจากความร้อนและเพลิงไหม้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องเป็นชุดที่สวมใส่สบาย เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างอิสระ เพื่อให้นักแข่งมั่นใจในขณะขับขี่ ชุดนักแข่ง Formula วัน มีความจำเป็นที่จะต้องทนทานต่อเพลิงไหม้ นั่นก็เป็นเพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในระหว่างการแข่งขันประเภทรถยนต์สี่ล้อ ความรุนแรงจากการชนอาจจะทำให้ตัวรถเกิดเพลิงไหม้ได้มากกว่าทางฝั่งสองล้อ และในอดีตเหตุการณ์เพลิงไหม้จากอุบัติเหตุการชนมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ ซึ่งจะทำให้พวกเขาที่นั่งอยู่ในห้องนักขับมีความเสี่ยงที่จะถูกไฟคลอกสูงพอสมควร เพราะกว่านักแข่งจะปลดสายอุปกรณ์สาย safety ต่างๆ กว่าจะฟื้นสติจากอาการช็อกไปจนถึงอาการมึนจากแรงกระแทกก็ต้องใช้เวลาอยู่หลายวินาที ดังนั้นชุดนักแข่งจึงจำเป็นที่จะต้องมีนวัตกรรมที่ทนทานต่อความร้อนสูงเป็นเวลานานเข้ามาช่วยทำให้ชุดของนักแข่ง Formula วันในปัจจุบันถูกพัฒนาจนกระทั่งทนความร้อนได้ถึง สิบสอง วินาที ภายใต้ความร้อนกว่า แปดร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งก็ช่วยยืดระยะให้นักแข่งมีเวลาหนีเอาตัวรอดได้นานขึ้น หรือในกรณีที่นักแข่งหมดสติ ชุดนักแข่งก็มีการออกแบบพิเศษตรงช่วงหัวไหล่ที่จะมีอินทนูเป็นห่วงบนไหล่ทั้งสองข้าง มีไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือดึงนักแข่งออกจากตัวรถนั่นเองครับ นอกจากตัวชุดจะกันไฟได้แล้ว ความหนาของตัวชุดที่มีถึง สาม ชั้น ยังช่วยป้องกันความร้อนที่เกิดจากเครื่องยนต์และระบบไอเสียได้ แต่ถึงแม้ตัวชุดจะมีความทนทานสูง แต่ชุดนักแข่งในยุคปัจจุบันมันกลับมีน้ำหนักที่เบาเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ต่างจากชุดนักแข่งในยุคอดีตที่มีน้ำหนักเกือบ สอง กิโลกรัม และสาเหตุที่ทำให้ชุดนักแข่งในปัจจุบันมีน้ำหนักเบาลงอย่างมาก เพราะตัวชุดจะไม่มีการปักหรือประดับด้วยการเย็บตาสัญลักษณ์ แต่จะเป็นการใช้เทคนิคสกรีนด้วย inkjet แทน ทำให้น้ำหนักของชุดเบาลงอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ตัวชุดยังสามารถระบายอากาศได้ดี ช่วยลดอุณหภูมิที่เกิดขึ้นภายในห้องนักขับลงได้ อีกทั้งตัวชุดจะถูกตัดเย็บขึ้นตามสรีระร่างกายของนักแข่งคนนั้นๆ เพื่อให้นักแข่งสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสะดวกทั้งในขณะขับขี่และในกรณีฉุกเฉิน สำหรับมาตรฐานของชุดนักแข่ง Formula วันจะถูกกำหนดและทดสอบโดย FIA ซึ่งมีความเข้มงวด เพื่อให้แน่ใจว่า race suit ทุกตัวสามารถปกป้องนักแข่งจากอันตรายต่างๆได้ โดย FIA ใช้มาตรฐาน Standard แปดแปดห้าหก สองศูนย์หนึ่งแปด มาตรฐานที่ใช้กำหนดคุณสมบัติของชุดแข่งและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในกีฬามอเตอร์สปอร์ต ซึ่งจะประกอบไปด้วย ความทนทานต่อความร้อนและเปลวไฟ ตัวชุดจะต้องทนทานต่อความร้อนและไฟได้เป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบสอง วินาที โดยไม่เกิดการหลอมละลายหรือไม่ วัสดุที่ใช้จะต้องเป็นผ้าโนเม็กซ์หรือวัสดุอื่นที่มีคุณสมบัติทนทานเทียบเท่า การป้องกันความร้อนหรือ Thermal Protection Performance ที่ใช้อักษรย่อสั้นๆว่า ที พี พี ชุดแข่งจะต้องมีค่า ที พี พี ที่สูงเพียงพอเพื่อให้แน่ใจว่าผิวหนังของนักแข่งจะไม่ถูกไฟลวกหรือไหม้ไฟเมื่อเกิดอุบัติเหตุ การต้านการฉีกขาดและการขัดถู วัสดุของตัวชุดต้องมีความแข็งแรงสูงพอที่จะทนต่อการฉีกขาดและการขัดถูที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะขับขี่หรือเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้ ความสะดวกสบายและการระบายอากาศ ตัวชุดจะต้องออกแบบให้มีการระบายอากาศที่ดีเพื่อลดการสะสมความร้อนภายในชุด ต้องทำให้ผู้สวมใส่สบายเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว การทนต่อสารเคมี ตัวชุดต้องสามารถทนทานต่อสารเคมีได้ เช่นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก และเชื้อเพลิงที่อาจเกิดการรั่วไหลในระหว่างการแข่งขัน การระบุและการรับรอง เรสูทที่ผ่านการรับรองตามมาตรฐาน FIA แปดแปดห้าหก สองศูนย์หนึ่งแปด จะต้องมีป้ายรับรองที่ระบุประเภทการรับรองและวันหมดอายุแสดงไว้อย่างชัดเจน โดยชุดแข่งทั้งหมดจะต้องผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองจาก FIA เพื่อยืนยันว่าตรงตามมาตรฐานที่ได้กล่าวมาเมื่อข้างต้นนั้นเองครับ ถัดมากับชุดแข่งฟากฝั่งสองล้อกันบ้าง สำหรับชุดนักแข่ง MotoGP จะถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องร่างกายของนักแข่งจากการเสียดสีและการกระแทก โดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในการแข่งขันประเภทรถจักรยานยนต์นั้น ส่วนใหญ่แล้วลักษณะความเสียหายและความรุนแรงจากการชนจะแตกต่างจากอุบัติเหตุของรถยนต์ โดยนักแข่งจะสามารถปล่อยตัวออกจากตัวรถได้ทันทีเมื่อล้ม แต่การปล่อยตัวออกจากรถได้เร็วนำมาซึ่งความเสี่ยงจากการกระแทกและการเสียดสีลื่นไถลไปกับพื้นผิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวแทร็กหรือพื้นกรวด นั่นจึงทำให้คุณสมบัติของชุดพวกเขาจะต้องปกป้องร่างกายจากความเสี่ยงเหล่านี้ให้ได้ สำหรับชุดนักแข่ง MotoGP นั้น ส่วนมากจะทำมาจากหนังสัตว์ เช่นหนังวัวหรือหนังจิงโจ้ แต่ส่วนใหญ่จะทำมาจากหนังจิงโจ้ เพราะมีน้ำหนักที่เบากว่า และทนทานกว่าเมื่อเทียบกับหนังวัว มีคุณสมบัติที่ทนทานต่อการขูดขีดและการเสียดสีได้อย่างดีเยี่ยม เราจึงได้เห็นนักบิดหลายคนลุกขึ้นมาเดินได้แบบสบายๆ ถึงแม้จะล้มและลื่นไถลไปกับพื้นถนนด้วยความเร็วสูงก็ตาม นอกจากนั้นบริเวณจุดสำคัญสำคัญบนร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหัวเข่า ข้อศอก และไหล่ที่มีโอกาสเสียดสีกับพื้นถนนได้สูง ก็จะมีแผ่นกันกระแทกเพิ่มเติมเข้าไป โดยเจ้าแผ่นกันกระแทกนี้จะทำมาจากวัสดุที่มีความแข็งแรง มีการผสมผสานเพื่อให้เกิดความทนทานเป็นพิเศษ อีกทั้งยังมีการป้องกันแผ่นหลังโดยแผ่นกันกระแทกเช่นเดียวกัน เพื่อป้องกันจุดสำคัญของร่างกายอย่างกระดูกสันหลังของนักแข่งจากแรงกระแทกและการเสียดสีจากพื้นถนน แต่ถึงแม้ตัวชุดจะทำมาจากหนังสัตว์เสริมแผ่นกันกระแทกภายในเข้าไปหลายจุด แต่มันก็ยังคงมีความยืดหยุ่นสูง กระชับ นักแข่งสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกในท่าทางต่างๆ ที่ต้องการในการขับขี่ เช่น การเอนตัวเข้าโค้ง หรือการหมอบเพื่อทำความเร็ว นอกจากนั้นตัวชุดยังมีช่องระบายอากาศหลายจุด เพื่อช่วยระบายความร้อนออกจากร่างกาย เมื่อต้องเจอกับสภาพอากาศระหว่างแข่งขันที่ร้อนจัด ชุดนักแข่ง MotoGP ยังมีการติดตั้งแอร์แบ็กเข้าไปภายในชุดด้วย มันจะพองตัวขึ้นทันทีเมื่อเกิดการชนหรือล้ม โดยระบบนี้จะทำงานเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่าการเคลื่อนไหวของนักแข่งผิดปกติ เป็นระบบที่เข้ามาช่วยเสริมการป้องกันจากเดิมให้มากขึ้นไปอีก สำหรับมาตรฐานของชุดนักแข่ง MotoGP รวมไปถึงรายการอื่นๆ ที่ต้องใช้ในการแข่งขันนั้น จะต้องผ่านการทดสอบ และได้รับการรับรองจากหลายมาตรฐานขึ้นอยู่กับประเภทของอุปกรณ์ และรายการแข่งขันรายการนั้นๆ เมื่อเราทราบถึงวัตถุประสงค์และมาตรฐานของเรสสูททั้งสองแบบแล้ว คราวนี้เรามาดูกันครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เริ่มจากวัตถุประสงค์ ชุดนักแข่ง Formula วันจะมุ่งเน้นไปที่การป้องกันความร้อนและเพลิงไหม้ ขณะที่ชุดนักแข่ง MotoGP จะเน้นไปที่ความทนทานต่อการเสียดสีและแรงกระแทก ด้วยรูปแบบของการเกิดอุบัติเหตุที่แตกต่างกัน ในส่วนของวัสดุและการออกแบบ ชุดนักแข่ง Formula วันจะทำมาจากวัสดุที่ทนต่อไฟและความร้อนได้สูงอย่างผ้าโนเม็กซ์ ส่วนชุดนักแข่ง MotoGP จะทำมาจากหนังหรือวัสดุที่มีการผสมผสานจนเกิดความแข็งแรงสูง เพื่อป้องกันนักแข่งจากการเสียดสีและทนทานต่อการขูดขีด ในส่วนการป้องกันเพิ่มเติม ชุดนักแข่ง Formula วันอาจจะไม่ได้มีฟังก์ชันเสริมในตัวชุดเท่ากับชุดนักแข่ง MotoGP แต่พวกเขาจะมีอุปกรณ์ safety เสริมต่างๆ ที่จะเข้ามาเป็นเกราะป้องกันแทน เช่น Hans Device หรือ Halo ในขณะที่ชุดนักแข่ง MotoGP นั้นจะมีการเสริมเกราะป้องกันในหลายจุด มีการติดตั้งเทคโนโลยี Airbag เข้าไปภายในชุด เนื่องจากร่างกายของพวกเขามีโอกาสสัมผัสกับพื้นถนนมากกว่านักแข่ง Formula วันที่นั่งอยู่ภายในห้องนักขับนั่นเองครับ ในส่วนของการระบายอากาศ ชุดนักแข่ง Formula วัน จะระบายอากาศได้ดีกว่าชุดนักแข่ง MotoGP เนื่องจากนักแข่ง Formula วัน จะต้องนั่งอยู่ภายในห้องนักขับแคบๆเป็นเวลานาน ซึ่งทำให้อากาศไม่ถ่ายเท การระบายอากาศจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ส่วนชุดนักแข่ง MotoGP นั้นจะต้องมีความหนาและทนทานกว่า ถึงแม้จะระบายอากาศได้ไม่ดีเท่า แต่ก็ไม่ทำให้นักแข่งร้อนจนเกินไป ประกอบกับนักแข่งสองล้อ ร่างกายของพวกเขาต้องปะทะกับสายลมตลอดเวลา ซึ่งมันก็ช่วยระบายความร้อนให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างดี และในเรื่องความหนาของตัวชุดก็จะสัมพันธ์ไปถึงเรื่องของน้ำหนักที่ชุดนักแข่ง Formula วัน จะมีน้ำหนักเบา และมีความคล่องตัวสูงกว่าชุดนักแข่ง MotoGP เนื่องจากการเสริมเกราะป้องกันในส่วนต่างๆ อย่างที่ได้กล่าวไปนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นความแตกต่างที่เรามองเห็น หากทุกคนเห็นส่วนไหนเพิ่มเติม อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเราที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไป หากใครที่มองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยม อย่าลืมนึกถึง Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand หรือทาง ไลน์ โอ เอ แอท พิเรลลี่ ดอท ไทยแลนด์ ได้เลยนะครับ และขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda ผู้ให้การสนับสนุนพวกเราในคลิปนี้ ขอบคุณครับ เช่นเดิมครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ และตอนนี้ใกล้จะถึง หนึ่งแสน Subscribe แล้ว ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และแชร์ไปให้กับคนอื่นๆ พวกเราจะขอบคุณมากๆเลยครับ หรือใครที่ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม โดยการให้ Super Thanks หรือสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก Reflex Family ของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ